รถหรูดีไซน์ผู้บริหารเข้ามาใหม่กันอีกหนึ่งคันค่ะคุณพี่ตัวท็อปสุดเลยนะคะคุณพี่ขาสีขาวมุกหายากมากๆเลย รถยังไม่ทำการปรับสภาพนะกางเต็นท์รีบเอามารีวิวให้คุณพี่ได้ดูก่อนใครที่กำลังตามหาสเปคนี้นะคะคุณพี่คะไม่ควรพลาดเลย มาที่เพชรยนต์คุณพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ ใช้งานมือเดียวเข้าศูนย์เช็คระยะตรงคุณพี่ และรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงคุณพี่ต้องไปดูในคลิปเต็มได้เลยเดี๋ยวกางเต็นท์พาชมรอบๆคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คุณพี่คะตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้นะคะกางเต็นท์มานำเสนอรถหรูดีไซน์ผู้บริหารค่ะคุณพี่ค่ะ ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยสำหรับเจ้าตัว Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ค่ะคุณพี่ ปี 2020 ด้วยนะคะคุณพี่ค่ะและสภาพรถยังสวยเลย คันนี้รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยนะคะ แต่สียังไม่ได้ขัดยังไม่ได้สปานะคุณพี่หนูรีบเอามาถ่ายคุณพี่ดู เพราะกลัวรถจะติดจองไปซะก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาวนดูรอบๆคันเลยว่าสภาพรถเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยคุณพี่เดี๋ยวพาไปดูเลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะคุณพี่ขาไฟด้านหน้าตัวนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบออโต้ได้นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ 2 จุดด้วยกันป้ายกรุงเทพมหานคร โลโก้ปัดเงาแบบนี้นะคะ เป็นตัวเรดาร์ให้แล้วค่ะคุณพี่เดี๋ยวตัวสีเต็นท์สปาแล้วก็ขัดให้ใหม่เลยนะคะ สีขาวมุกโทนสวยด้วยหายากมากๆเลย ถ้าเป็นมือสองป้ายแดงขายล้านกว่านะคะแต่มาที่เพชรยนต์จะอยู่ที่ประมาณ 900,000 ต้นๆโอ้โหหายไปเกือบครึ่งเลยนะคะคุณพี่คะล้อแม็กนะคะ เดิมแท้จากโตโยต้านะคะคุณพี่ตัวยางนะได้ยางโยโกฮาม่าค่ะคุณพี่ยางปี 22 และอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ คุณพี่คะรับประกันนะคะ คุณพี่นี่โช้คด้านในนะคะไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ โช้คของเดิมเลยพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยนะ อันนี้อาจจะเป็นขี้ฝุ่นนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะคะ ล้างแค่ภายนอกมาอย่างเดียวนะ ตรงนี้ค่ะคุณพี่คะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะแล้วก็ที่สำคัญเขามี Blind Spot Monitor แจ้งเตือนจุดอับสายตานะคะขณะการขับขี่ให้ด้วยนะคะ ที่เปิดประตูตรงนี้นะคะเป็นแบบโครเมียม นี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ กระจกทุกบานนะคะ จะเป็น part เดิมของ Toyota ติดฟิล์มเป็นของลามิน่าด้วยสภาพฟิล์มนะไม่มีเสื่อมเลยนะคะ ให้ดูในส่วนตรงนี้ เหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยทำสีบานพับประตูของเดิมเลย ตัวสีไม่มีการทำมานะคะ สครับเพจด้านข้างนะคะ นี่ยังไม่ลอกสติกเกอร์ออกเลยนะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ป้ายมอกมาตรฐานจากโรงงานแผ่นเพจเนี่ยยังอยู่นะคะ ไม่มีการทำสีทับแน่นอนนะคะ ตรงนี้เหมือนกันเหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจน ไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่ สภาพรถกิ๊บกิ๊บสวยๆเลยนะคะมาดู บานประตูทางฝั่งด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันตัวน็อตทางด้านนี้นะคะคมกริบชัดเจนค่ะ บานพับประตูอันเดิมเลยนะคะ สครับเพจอันเล็กๆ ตรงนี้ด้านล่างเนี่ยตรงนี้มีมาให้นะคะคุณพี่คะแล้วตัวนี้ นี่ม่านบังแดด ม่านบังแดดทางฝั่งนี้นะคะ ประตูด้านหลังทั้งสองฝั่งมีมาให้นะคะม่านหลังไฟฟ้าก็มีมาให้ด้วยเดี๋ยวจะพาชมรอบๆเลยนะคะ กระจกนะคะจะเป็น part เดิมโค้ดโตโยต้าหมดเลยนะคะ ภายในยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะคุณพี่ มาดูให้ดูเต็มๆนะคะคุณพี่ตัวสีเนี่ยไม่มีรอยทำมานะคะ คุณพี่คะไฟด้านท้ายตัวนี้ได้เป็นแบบ LED นะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดด้วยกันฝังลึกติดกับกันชนด้านท้ายแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะ นี่การดีไซน์ค่อนข้างจะสวยเลยนะคะมาตัวนี้กล้องถอยมีมาให้ตัวกะระยะมีมาให้ครบเลยนะคะนี่ ตัวนี้ปึ๊บสวยมาก ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ ใส่ของได้หลายใบเลยนะคะ พร้อมเนี่ยสามารถเอื้อมหยิบของเนี่ยหยิบสัมภาระโดยที่ไม่ต้องลงรถได้อีกนะคะ คุณพี่ตัวนี้ถ้าโฉมนี้นะยังต้องมียางอะไหล่อยู่นะ นี่ นะคะแม่ลมแม่แรงมีไหมพร้อมยางอะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยนะคะ ครบเลยนะตัวซีลทานมะพร้าวคุณพี่ด้านหลังนะคะ รับประกันโครงสร้างด้านท้ายเนี่ยไม่มีการชนมาคุณพี่คะไม่มีการพ่นสีทับด้วยนะคะ สภาพยังสวยอยู่เลยนะคะน่าใช้งานสุดๆเลย เดี๋ยวพามาดูนะคะทางตัวรถทางฝั่งด้านขวาตรงนี้นะคะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยค่ะ ดูจากแสงและเงาตรงนี้เห็นไหมคะ นี่สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเจนจะพามาชมฝั่งด้านนี้ ประตูด้านหลังฝั่งขวามือนะคะ นี่ค่ะ กระจกทุกบาน part เดิมของโตโยต้านะคะ คุณพี่ม่านเนี่ยใช้งานได้ตามปกติเลย เห็นไหมคะปึ๊บอ่ะมาดูเดียมสันหัวน็อตทางฝั่งด้านนี้ครับคมกริบชัดเจนเลยนะคะ คุณพี่คะและตัวสีก็เรียบรื่นไม่มีการทำมาเบาะด้านในนะคะ คุณพี่ได้เป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆและเบาะด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นตัวพรีเมียมสามารถปรับพับนะ เอนได้ทั้ง4เบาะเลย ปรับเอนได้ควบคุมเบาะได้นะคะ จากตรงนี้ นี่จะมีสวิตช์ ปรับเอนเบาะนะคะ ปิดม่านด้านหลังนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนเครื่องเสียง ปรับอุณหภูมิแอร์ได้จากด้านหลังเลย VIP สุดๆเลยเห็นไหมพร้อมม่านด้านหลังนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าให้ด้วย แอร์หลังมีมาให้นะคะ เบาะตรงนี้เราก็สามารถปรับให้ได้ ปึ๊บ นี่ สวยเลิศนะคะ เดี๋ยวพามาชมทางฝั่ง ด้านคนขับกันบ้างนะคะ กุญแจตัวนี้ได้กุญแจ2ดอกด้วยนะ แต่ว่าช่างเก็บไปละ มีกุญแจสำรองนะสำหรับคันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเจ๊พามาดูด้านใน กระจกนะคะทางฝั่งด้านข้างคนขับตรงนี้นะคะ part เดิมของ Toyota นะคุณพี่ นี่แล้วก็เปิดออโต้ได้ทั้ง4บานโหกระจกปรับพับออโต้ได้นะคะ มีตัว Memory Seat เซตตำแหน่งเบาะได้ถึง 4 จุดด้วยกันนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งประตูทางด้านคนขับค่ะพี่คมๆแบบนี้เลยนะคะ บานพับประตูอันเดิมเลยนะคะ scuff plate ด้านข้างสวยๆนะคะ ไม่มีลอกสติกเกอร์ออกนะคะ เบาะนะคะ ปรับพับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะคุณพี่คะพร้อมหลังคาสลูปนะมีมาให้เลยสำหรับตัวท็อปคันนี้นะคะขออนุญาตสตาร์ทรถให้คุณพี่ได้ดูกันนะคะ คุณพี่คะ นี่พวงมาลัยปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ คุณพี่ ปึ๊บ ปรับเองก่อน นี่ค่ะ คันนี้นะคะหน้าปัดหน้าจอได้เป็นดิจิตอลนะคะคุณพี่และเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเท่านั้นนะคะเข้าศูนย์เช็คระยะตรงนะคะคุณพี่ได้เลยพวงมาลัยแบบ full multifunction เลย ควบคุมเครื่องเสียงได้นะคะมี cruise control มีการแจ้งเตือนการขับรถออกนอกเลน แจ้งเตือนการ ช่วยเบรกนะมีมาให้ตัวเนี้ย นี่ดูหน้าปัดข้างหน้าได้เลย ออปชั่นตัวนี้คือจัดเต็ม นี่เห็นไหมคะ แจ้งเตือนการชนรถคันข้างหน้า blind spot เปิดไว้ RCTA มีไหมครบเลยนะคะช่วยเบรกฉุกเฉิน นี่ อันนี้เบรกโฮแล้วก็ตัวนี้ม่านด้านหลังไฟฟ้าเนี่ยม่านด้านหลังปรับเนี่ย ปึ๊บเห็นปะ เป็นจับจุดโฟกัสก่อน มีม่านให้ด้วยเห็นไหมคะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ จะได้เป็นเครื่องเสียง JBL รอบคันเนี่ยอันนี้คือเหมือนติดเอามาติดโทรศัพท์นะคะ ตัวพลาสติกตรงนี้ เดี๋ยวให้ทางช่างแกะออกตรงนี้จะเป็นโลโก้นะคะ การติดเครื่องเสียง JBL นะคะคุณพี่คะตัวแอร์ได้แอร์เป็นแอร์นาโนด้วยสามารถแบบ ทำให้ผิวเราไม่แห้งนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Duo Air นะคะ ปรับแยกส่วนกันได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียบสาย ได้เลยไม่ต้องมีสายรุงรังและแล้วก็วางไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆ ตรงนี้อีกนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ โหมดปุ่ม Eco Mode Normal Mode โหมด Sport เลือกได้นะคะขี่แบบไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้ครบ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ ปรับพัดลมแอร์ด้านหลังนะคะได้คู่หน้าเลยนะแบบเอ้ย เดินข้างนอกรู้สึกร้อนจังเลยหลังเปียกเชียร์อันนี้ก็เปิดได้เลย คอนโซลนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะจะได้เป็นสีโทนไทเทเนียมค่ะคุณพี่ฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะคะเป็นไทเทเนียม พร้อมตกแต่งแสงไฟ ambient light แสงสีฟ้าในตัวรถคู่มือของตัวรถนี่มีมาให้ครบเลย นี่สวยเลยนะคะ คุณพี่คะกระจกมองด้านหลังตัดแสงแบบออโต้ได้นะคะ คุณพี่หลังคาสลูปค่ะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ปึ๊บ สวยมาก ปึ๊บแรกไง เลิศมากๆคุณพี่ เนี่ย แล้วก็หน้าปัดหน้าจอตรงเนี้ยที่เป็นสีเหลืองๆอะค่ะเขาเป็นการแจ้งเตือนลมยางนะ ถ้าลมยางเนี่ยตรงไหนข้างใดข้างหนึ่งแบนเขาก็จะแจ้งแล้ว ถ้าเราไปเติมก็คือหายเหมือนกัน แล้วข้อสงสัยของลูกค้าที่ เวลาที่แบบสมมติขับรถใช่ไหม อยากจะได้ปุ่มแบบ Eco Mode Power Mode ปลดล็อกยังไง อยู่ที่อัตราการเร่งของลูกค้าเลยนะอยู่ที่เท้าใครเท้ามันนะพี่ประหยัดน้ำมันก็ทำได้นะคะคุณพี่ขามาในส่วนนี้นะเดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมนะคะเครื่องยนต์บ้างดีกว่าว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กริบหมดรอบคันไหมไปดูกันเลยจ้า มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่ค่ะอันนี้สภาพเครื่องยนต์ 2.5 Hybrid Premium นะคะหนูยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะเมื่อกี้เพิ่งจะสตาร์ทรถอาจจะเป็นแบบเหมือนไอน้ำแอร์นิดนึงนะคะคุณพี่ค่ะแต่สภาพเครื่องเดิมเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนตัวข้อต่อตามสายไฟตามกระดูกงูต่างๆนะคะจะไม่มีรอยหนูแทะเลยเห็นไหมคะสภาพเดิมเลยแล้วก็จะมีจุด mark ตามตัวข้อต่อท่อแบบนี้ ว่าเราไม่มีการถอดออกมา นี่สวยเลย เห็นไหมคะ สภาพเครื่องยังแน่นอยู่เลยแบตเตอรี่เนี่ยเขารับประกันจากป้ายแดงมาอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันอยู่ที่10ปีค่ะลูกค้าอันนี้รถปี 2020 ใช่ไหมก็ผ่านมาไปแล้วประมาณ4ปีกว่าๆเนาะก็ยังใช้งานได้ตามปกติเดี๋ยวนี้แบตเตอรี่ค่ะลูกหนึ่งก็ประมาณ 4-5 หมื่นประมาณนั้นนะคะคุณพี่นะคะให้ดูนะคะในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าหัวน็อตคมๆนะคะตัวสีไม่มีการทำมานี่ไม่มีร่อนเลยนะคะคุณพี่ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีการทำมาซีลยางใช้งานได้ตามปกติตัวนี้ได้เป็นตัวโช้คด้วยนะคะเปิดปิดได้แบบว่าไม่ต้องเมื่อยเลยกรอบไฟแท้ไฟเดิมนะคะต้องเป็นของไทยโคอิโตะค่ะคุณพี่ค่ะอันนี้คือของเดิมจากโรงงานเลยนะลงในสัญญาซื้อขายด้วยซื้อรถราคาเกือบจะแตะล้านอย่างนี้คุณพี่หนูไม่เอารถที่ตัดต่อหรือว่ารถที่พลิกคว่ำมาขายพี่แน่นอนนะค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องชื่อเสียงของบริษัทมากกว่านะตัวนี้นะคะคุณพี่เห็นไหมฝั่งด้านนี้เหมือนกันเลยนะคะโครงสร้างฝากระโปรงด้านหน้าหัวน็อตคมๆแบบนี้ ฝั่งด้านขวาตรงนี้เหมือนกันนะคะไม่มีรอยแกะไขฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีการพ่นทำสีสีเรียบเรียบสม่ำเสมอเท่ากันเลยนะคะเห็นไหมคะซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยแล้วก็แผงกันความร้อนด้านหน้าตรงนี้ก็ไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยค่ะคุณพี่รถสเปคเดิมโรงงานเลยนะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากเข้ามาดูตัวรถมาหาหนูได้เลยนะคะอย่าลืมบอกว่าดูคลิปน้องกางเต็นท์มานะคะคุณพี่คะขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะคุณพี่ขาคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ค่ะคุณพี่รถปี 2020 นะคะคันนี้ราคายังไม่ออกมานะคุณพี่แต่คร่าวๆน่าจะไม่เกินประมาณ 900,000 ต้นๆนะคะตัวท็อปสุดหายากด้วยสีขาวมุกนะถ้าสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้แอดไลน์ก็ได้ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะบ๊ายบาย